สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thundersuperbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีนะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki Ninja หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบสาม สภาพป้ายแดงที่แบบว่าหาไม่ได้นะตอนนี้นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้พี่ตีบอกเลยว่าหายากจริงๆนะรถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวเจ้าของคนเดียวด้วยนะครับนะฮะแต่ก่อนที่จะมารีวิว ตอนนี้เราเราอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม ห้า จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คันครับร้านเรามีบริการหลังการขายนะครับรับประกันตัวรถทั้งคันหนึ่งเดือนเต็มเลยครับเรามีบริการต้องบอกว่าครบวงจรนะครับไปเลยครับเดี๋ยวเราพาไปชมเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ ก็อย่างที่พี่ตีบอกครับคันนี้รถใช้มือเดียวนะครับเจ้าของคนเดียวเลขไมล์เนี่ยนะครับวิ่งมา สองหมื่นสามพันสามร้อยสิบเก้า กิโลเมตรเองนะฮะ ทำไมต้องบอกว่าเองเพราะว่ารถเป็นปี สิบสาม แต่ใช้มาแค่ สองหมื่นสามพัน ถือว่าน้อยมากๆนะครับนี่ครับปลอกแฮนด์เดิมตู้ใบแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมนี่ประกับไฟฟ้ายังเดิมอยู่แผงคอบนล่างเดิมๆนะครับนี่ครับยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะฮะนี่ประกับไฟฟ้าเดิมมือเบรกเดิมไม่มีคดไม่มีงอคันนี้ครับกุญแจให้มาครบถึงสองดอกนะครับสีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งนะครับสติ๊กเกอร์กันถังแต่งเช่นกันเบาะนั่งเดิมสวยนะครับนี่ครับ มีตำหนิเพียงเล็กน้อยต้องเบาะซ้อนตรงนี้นะครับแต่โดยรวมถือว่าสวยมากๆนะฮะ ในส่วนของด้านหน้าครับอันนี้เป็นชิวหน้าแต่งจาก Zero Gravity ไม่หายากมากสำหรับชิโร่อ่าสำหรับชิวหน้าแต่งแบบเป็นของแท้อย่างนี้นะฮะหายากจริงๆโคมไฟหน้าเดิมสวยนะครับนี่ครับไม่มีแตกร้าว ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับเบิกมาใหม่นะครับจานเบรกด้านหน้า ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่คือ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับจานเบรกหน้าเต็มมากแทบไม่สึกเลยครับกระบอกโช้คล่างสวย คาลิปเปอร์ด้านล่างเดิมๆนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับหม้อน้ำเดิมสวยมากนะครับ หน้าเครื่องแห้งใสนะครับคอท่อสวย ชุดแฟริ่งเดิมแน่สนิทชิดทุกจุดนะครับคันนี้ กันลมด้านข้างตรงรุ่นนะครับเห็นไหมครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มล้มแปะ นะครับมีข้อเฟรมนะครับเป็นคาร์บอนแท้มาให้ด้วยนะครับแล้วก็พักเท้าเดิมเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักเลยนะครับแล้วที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Akrapovic เป็นของแท้เบิกศูนย์แบบ full system เลยนะครับมาฟังเสียงกันครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่ครับ สวิงอาร์มฝั่งขวาเดิมสวยเช่นกันนะครับไม่มีรอยล้มจานเบรกด้านหลังครับเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ยางด้านหลังก็เต็มๆนะครับเช่นกันเลยนะฮะ บั้นท้ายเดิมสวยนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ ในส่วนของฝั่งซ้ายครับ สวิงอาร์มเดิมสวยมากๆเลยนะฮะเซ็นเซอร์พักเท้าฝั่งซ้ายก็ไม่มีแตกหัก แข้งเครื่องฝั่งซ้ายนะครับท่านผู้ชมไม่มีรอยล้มล้มแปะเลยนะครับ คันนี้จะให้ยังไงดีอะสภาพสวยจริงๆครับหน้าเครื่องนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับจานเบรกด้านหน้าเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ไม่มีที่ติเลยครับคันนี้ครับสวยใสเหมือนใหม่ พี่ติให้ไปแล้วกันคันนี้ครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและคันนี้ครับเราเปิดราคานะครับไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแหมดาวน์เริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน กับสภาพแบบนี้เชื่อพี่ตีเถอะครับ รีบจับจองกันเลยครับสภาพนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอน สุดท้ายนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามฝากกด subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วย ขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ